แชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อาการไม่ค่อยดีเลย
เลวแซ่
ไอมาหลายวันละ
อืม อืม
มีหายใจไม่ออกด้วย
อืม
เสลดพันคอ
อืม
ตรงนี้ไม่ได้เอายามาไว้นะ ยาอม
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ท็อปชงมาเลเจียให้โอยัง
ยังไม่ได้ชงอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะมันดำอ่ะ มันไม่ดี มันขม มันเปรี้ยว ก็เลยเลิกเลย เลิกอะไม่เอาละ
ไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมขี้น้อยใจจังเลยอ่ะ
ก็อาจารย์ ไม่ได้น้อยใจก็ก็ในเมื่อมันเปรี้ยวก็จะไปชงทำไมให้มันเสียเวลาเวลา อืม อืม
ก็บอกเฉยๆทำไมอ่ะ บอกไม่ได้เหรอ
ก็บอกแล้วก็มันไม่ดีก็เลิกทำไปก็เลิกกินไปแค่นั้นเอง อาจารย์โอก็
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าทำให้มันดีแค่นั้นเอง
ก็จะทำยังไงล่ะมันทำไม่ได้อะของมันไม่ดีอยู่แล้ว
ถ้ามันต้องมาเถียงโชว์คนชาวบ้านเขาด้วยนะคะ
อาจารย์โอ
เออนั่นแหละ
อาจารย์โอรับผิดชอบเองเลย
โจ๊ะโจ๊ะไม่ต้องเอาเก็บไว้หลังบ้าน
เออ อยากกินอะไรจัดการเองเลยอืม
เอาเก็บไว้หลังบ้าน อืม
อืม หมดหน้าที่รับผิดชอบของกินทุกประเภทต่อไป
ทำไมอย่าพูดอย่างนี้สิ ทำไมต้องพูดให้โอเสียใจด้วยอ่ะ
เสียใจอะไรไม่ได้เสียใจก็ถ้าเตรียมอะไรมาถ้าจะกินก็คือกินไม่กินก็ไม่เตรียมแค่นั้นเองต่อไปข้างหน้า
เนี่ยคนดูเยอะแยะไม่อายเขาบ้างเหรอ
จะอายทำไมก็เราพูดไปตามความจริง
เดี๋ยวโออายอ่ะ
ก็เรื่องก็มันมันไอ้นี่มันไม่
อย่าทำให้โออายได้ไหมบอยความรัก
แล้วบอยแชร์ยังอะนะ อ้าวแชร์แล้วดูแล้วความรักของเจ้าเจ้าบอกหน่อยดิ
โสด จะมีคนเข้ามาไหมครับ
อ้าว
มีคนเข้ามา
อืม นะ อ่ะ
แล้วท็อปพระท็อปก็พูดด้วยดิเพราะเพราะมันเครื่องท็อปอ่ะ
นะ เอาก็บอกแล้วว่ามีคนเข้ามาแค่นั้นแหละง่ายสุดเลยไม่ว่าไปตามหน้าไพ่เลยไม่ต้องคิดอะไรมันมาก
เราจะรู้ไหมล่ะ ท็อปท็อปต้องบอกเขานะ
รู้ เอาเรื่องงานแล้วแชร์ยังอ่ะติดตามครั้งแรกแชร์ยังชื่ออะไรก็ไม่บอก ติดตามไม่มีไม่มีแชร์สละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติเพราะไม่มีผู้แชร์ ถ้าไม่มีชื่อไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะเพราะว่าคุณมาถึงแล้วผมไม่รู้จักชื่อคุณ
ไม่คุณต้องอาจารย์ท็อปต้องบอกกติกา
ก็บอกแล้วให้แชร์แล้วแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแต่ถ้าไม่มีชื่อผมก็ถือว่าสละไปผมบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วท่านเอ้ยอืม แล้วผมเห็นแค่สองบรรทัดเท่านั้นแหละแล้วผมบอกแล้วว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามส่วนใหญ่มามาถ้าไม่ไม่มีชื่อผมผมขอปล่อยเลยผ่านหมดนะโดยอัตโนมัติเพราะไม่ไม่บอกชื่อผมกันเองอืม นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมว่าให้ผมมานั่งตามผมก็ไม่รู้จะไปตามทำไมไง
เครื่องนี้กับเครื่องนั้นคนละหน้ากันเลยอะ
อืม อืมอืมอืม เอาฟ้าเรื่องงาน
แล้วเครื่องนี้เครื่องนี้เป็นไงเครื่องนี้
เดี๋ยวเอาอาจารย์โอ้อ่ะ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 
เครื่องนี้สีชมพู ไหนฟ้าไหน
อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงเขาถามมาแล้วฟ้าเรื่องงานอ่ะ